สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เรามาทางฝั่งของลาวกันบ้างค่ะ ซึ่งลาวก็เป็นอีกหนึ่งประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดกับไทยนะคะ โดยมีการรายงานออกมานะคะว่าในครึ่งปีแรกค่ะที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยหลั่งไหลเดินทางเข้ามาเที่ยวในลาว ทะลุกว่า 1,600,000 คนด้วยกันค่ะ ถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากกว่าปีที่แล้ว นับตั้งแต่ที่รถไฟจีนลาวนะคะ ที่รัฐบาลเนี่ยได้เปิดให้บริการค่ะ นับตั้งแต่รัฐบาลลาวกลับมาเปิดประเทศต้อนรับนักเดินทางต่างชาติ และการเปิดให้บริการรถไฟจีนลาวจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เดินทางมาเที่ยวลาวในปีนี้เพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะ โดยการเดินทางด้วยขบวนรถไฟจีนลาวนะคะ ได้รับความนิยมและนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นอย่างมาก โดยรถไฟขบวนนี้เองนะคะจะวิ่งผ่านแขวงหลวงพระบางและอุดมไซค่ะ ซึ่งสถานที่โดยรอบนะคะ ระหว่างเดินทางเนี่ยก็จะมีกิจกรรมผจญภัยที่น่าสนใจ แล้วก็เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวสายชิลมากเลยค่ะ สำหรับทางการลาวนะคะ ก็มีการประมาณการออกมาว่าจำนวนนักเดินทางชาวจีนนะคะ ที่เดินทางเยือนลาวในปี 2566 สูงถึง 368,000 คนด้วยกันค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้น21% จากปีก่อน นอกจากนี้แล้วนะคะ รัฐบาลลาวก็ยังได้จัดอีกหลายโครงการค่ะ ประชาสัมพันธ์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนค่ะ ภายใต้โครงการ Visit Lao China Year และก็โครงการลาวเที่ยวลาวค่ะ พร้อมกับยกให้การท่องเที่ยวเป็นภารกิจสำคัญสูงสุดในความพยายามที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ รัฐบาลลาวก็กำลังเตรียมโครงการพิเศษค่ะ ที่เรียกว่าโครงการปีแห่งการเยือนลาว 2566 ซึ่งคาดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างน้อย 4,600,000 คนในปี 2566 และจะสร้างรายได้สูงถึง 712 ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวค่ะ ค่ะในฐานะที่ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็มีการชูในด้านของการท่องเที่ยวมาอย่างตลอดนะคะ ต่อไปค่ะเราก็คาดหวังว่าเราก็จะจับตารอดูนะคะ ว่าทางฝั่งลาวจะมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นเท่าไหร่ค่ะ